โรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จ พิมคุราชบำรุง ขอนำเสนอ ด้านความปลอดภัยตามแนวคิด ระบบดีมีภูมิคุ้มกัน ทันเวลา โรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จพิมคุรุราชบำรุง ตั้งอยู่ที่บ้านพิมพ์พัฒนาเลขที่ หกสิบห้า หมู่ หนึ่ง บ้านพิมพ์พัฒนา ตำบลศรีสมเด็จ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขตหนึ่ง บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์ เศรษฐวงศ์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ท่าน บริการด้านการศึกษาระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ข้อมูลอาคารสถานที่ มีอาคารเรียนจำนวน สี่ หลัง อาคารประกอบและอื่นๆจำนวน สาม หลัง ห้องน้ำจำนวน ห้า หลัง หนึ่ง อาคารเรียนแบบสปช สองทับยี่สิบแปด จำนวน สิบห้า ห้องเรียน สร้างปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง อาคารเรียนแบบสปช หนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า จำนวน สิบสอง ห้องเรียน สร้างปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม อาคารเรียนแบบสปช หนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า จำนวน แปด ห้องเรียน สร้างปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่ อาคารพระราชธรรมานุวัตร จำนวน สี่ ห้อง สร้างปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้า หอประชุมแบบ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ร จำนวน หนึ่ง หลัง สร้างปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หก อาคารฝึกงานแบบสปช สองศูนย์ห้าทับสองหก จำนวน หนึ่ง หลัง สร้างปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เจ็ด ศาลาไม้จำนวน หนึ่ง หลัง สร้างปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แปด ห้องน้ำแบบสปช หกศูนย์หนึ่งทับสองหก จำนวน ห้า หลัง โดยแยกส่วนเป็นห้องน้ำของปฐมวัยโดยเฉพาะ หนึ่ง หลัง และห้องน้ำของประถมศึกษาแยกชายหญิงจำนวน สี่ หลัง แผนเผชิญเหตุความปลอดภัยในสถานศึกษา ทางโรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จ พิมคุรุราชบำรุง ได้มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยในสถานศึกษา และมีคู่มือการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดทำขึ้นเพื่อ หนึ่ง สร้างความรู้ความเข้าใจในการเผชิญเหตุความปลอดภัยของสถานศึกษา สอง เพื่อการดำเนินงานการเผชิญเหตุความปลอดภัยของสถานศึกษา สาม เพื่อรายงานการดำเนินงานการเผชิญเหตุด้านความปลอดภัยต่อหน่วยงานต้นสังกัด แนวปฏิบัติการเผชิญเหตุ โรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จจะต้องจัดให้มีการเตรียมความพร้อมการเผชิญเหตุความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา มีการซักซ้อมอย่างเคร่งครัด สม่ำเสมอ หากเกิดกรณีฉุกเฉินเหตุความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา ต้องมีความพร้อมในการเผชิญเหตุ เพื่อลดระดับความรุนแรง ระงับเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัย หรือแก้ไขปัญหา ซึ่งมีขั้นตอนแนวดำเนินการเผชิญเหตุดังนี้ เมื่อสถานศึกษาได้รับแจ้งเหตุ สถานศึกษาตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น ประเมินปัญหาและสถานการณ์ สอง รายงานผู้เกี่ยวข้องให้ทราบสถานการณ์ดังนี้ รายงานผู้บริหารสถานศึกษา แจ้งเหตุในระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center สามารถแจ้งได้ สี่ ช่องทางดังนี้ แอปพลิเคชัน เอ็ม โอ อี Safety Center ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เซฟตี้เซ็นเตอร์ ดอท คอม ไลน์ แอท เอ็ม โอ อี Safety Center หรือที่ Call Center ศูนย์สอง หนึ่งสองหก หกห้าหกห้า เมื่อดำเนินการแจ้งเหตุในระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ดำเนินการต่อไป คือ การแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการช่วยเหลือ สอง แจ้งผู้ปกครอง สาม ดำเนินการระงับเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยหรือแก้ปัญหา สี่ รายงานเหตุการณ์เบื้องต้นต่อผู้บังคับบัญชาระดับเขตพื้นที่การศึกษา ห้า ติดตาม ดูแลช่วยเหลือ คุ้มครอง ให้คำปรึกษาแก่เด็กนักเรียนโดยคำนึงถึงความปลอดภัย หก จัดเก็บข้อมูลการดำเนินงานของสถานศึกษา สรุปผลการทำรายงาน โดยแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยในสถานศึกษาของโรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จพิมคุรุราชบำรุง ครอบคลุมถึงสถานการณ์ความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษาปัจจุบัน สี่ กลุ่มภัยได้แก่ หนึ่ง ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ สอง ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ สาม ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ สี่ ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ การจัดการเรียนรู้และการอบรมทักษะชีวิต คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จทุกท่าน ได้รับการอบรมที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในสถานศึกษา รวมไปถึงนักเรียนทุกคนได้รับความรู้ด้านความปลอดภัยจากกิจกรรมการเรียนรู้
ดับเพลิงขั้นตอนที่หนึ่งคือวางก่อน วางยังไงต่อ ดึงสลักออก ปลดอะไร ปลดสาย
แล้วก็สายแล้วก็แล้วก็สาย
แล้วก็สาย
ดึงปลด
พร้อมยัง
แล้ว
นับถอยหลังพร้อมกัน อ้าวมีใครจะมาช่วยครู อ้าวพร้อมยัง หนึ่งสอง กดลงหน่อย พอแล้ว
กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด คุณครูให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับวันต่อต้านยาเสพติด ให้นักเรียนจัดทำป้ายนิเทศ และร่วมกันเดินรณรงค์ในเขตชุมชนรอบๆโรงเรียน
ช่วยด้วยค่ะมีคนติดอยู่ในห้องน้ำช่วยด้วยมีคนติดอยู่ในห้องน้ำอ้าวมีเพื่อนอยู่ติดในห้องน้ำต้องช่วยเพื่อนแล้วแหละช่วยด้วยมีคนติดอยู่ในห้องน้ำเอ๊ะช่วยเพื่อนได้แล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณนิชาสวัสดิ์ผล
ดิฉันชื่อเด็กหญิงอรพันธ์วงศาเวียง
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมารับชมเกี่ยวกับความปลอดภัยในโรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากหน้าประตูโรงเรียนฝั่งทางทิศตะวันออก โรงเรียนมีมาตรการป้องกันไม่ให้รถเข้าออกในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนในโรงเรียนเกิดความอันตราย โรงเรียนมีป้ายเตือนจราจรต่างๆ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ป้ายห้ามแซง สอง ป้ายจำกัดความเร็วไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สาม ป้ายให้เลี้ยวซ้าย สี่ ป้ายระวังคนข้ามถนน ห้า ป้ายแนะนำทางไปที่อาคารต่างๆ ก็จะข้ามทางม้าลาย ให้มองซ้ายมองขวา ถ้าไม่มีรถสามารถข้ามได้เลยค่ะ ป้ายห้ามรถเข้าออกบริเวณอาคารอนุบาล เพื่อป้องกันอันตรายต่อน้องอนุบาลค่ะ มีการป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นจากน้ำโดยการกั้นรั้วบริเวณสระน้ำ อย่าเล่นแบบนี้นะคะมันอันตราย
มาตรการป้องกันเหตุอัคคีภัย หนึ่ง ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
สอง ควรรีบออกจากที่เกิดเหตุ โดยป้ายที่เขียนว่าทางออกหรือทางหนีไฟ ครูกำลังทำอะไรอยู่คะ
ครูกำลังตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ในการระงับเหตุอัคคีภัยอยู่ครับ เมื่อมีเหตุเราจะได้สามารถนำมาใช้ได้เลย
เฮ้ยพ่อมาแล้วบ๊ายบายมาแล้วมาตรการในโรงเรียนจะต้องสวมหมวกกันน็อกเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นภายในและภายนอกโรงเรียน
ในนามของโรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จ พิมพ์ครูราชบำรุง ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ